กพคเรียนมาแล้วครับย่อมาจากคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับ ที่อาจารย์ชอบพูดบ่อยๆว่าโจเรนเจอร์ นะ สวัสดีครับนักศึกษา เราเรียนกันมาแล้วครับถึงการบรรจุการแต่งตั้งนะครับ การลงโทษทางวินัยการดำเนินการทางวินัยนะครับจนมาถึงวันนี้ครับขั้นสุดท้ายแล้วครับนักศึกษา การออกจากราชการการอุทธรณ์ แล้วก็การร้องทุกข์ครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ครับอาจารย์จะพูด3เรื่องนี้ครับการออกจากราชการ การอุทธรณ์แล้วก็การร้องทุกข์ครับ นักศึกษาครับ กฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือนใน ฉบับปัจจุบันนะครับ กำหนดเรื่องการออกจากราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญไว้ เขียนไว้เป็นกิจจลักษณะเลยครับนักศึกษาเป็นมาตรการนะประการหนึ่งเลยที่ เป็นการให้หลักประกันความมั่นคงในการดำรงชีพ ในการดำรงวิชาชีพ ในการดำรงการงานนะ ของราชการ นะ มิให้ข้าราชการเนี่ยจะต้องถูกไล่ออก โดยไม่มีเหตุอันสมควร นะครับหรือเป็นไปโดยอำเภอใจของผู้บังคับบัญชา นะมาดูการออกจากราชการก่อน ระเบียบ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 เหมือนเดิมครับนักศึกษา แต่คราวนี้จำไม่ขึ้นใจนะครับอยู่ในมาตรา107 107เพราะถ้าว่าวันดีคืนดีนะนักศึกษาได้ไปสอบราชการ ที่นักศึกษาต้องรู้นะในระเบียบนี้ก็คือมาตรา57การบรรจุแต่งตั้งกับ107 107ก็คือการออกจากราชการ เขาเขียนอย่างนี้ครับข้าราชการพลเรือนสามัญ ออกจากราชการเมื่อ 1. ตายนะ 2. พ้นจากราชการตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ 3. ลาออก นะลาออกจากราชการ และได้รับอนุญาตให้ลาออก มีผลตามมาตรา109เดี๋ยวค่อยว่ากัน 4ครับ ถูกสั่งให้ออกครับ ถูกสั่งให้ออกตามมาตรา59 67 101 110 หรือ111ละไว้ในฐานที่เข้าใจ5ครับ ถูกสั่งลงโทษปลดออก หรือไล่ออก แสดงว่าไอ้ปลดออกกับไล่ออกที่อาจารย์พูดถึงเมื่อครู่นี้ในข้อที่5ต้องเป็นการกระทำนะ ที่ผิดวินัยอย่างร้ายแรงแน่นอน ดูต่อ ข้าราชการพลเรือนสามัญครับผู้ใดนะครับที่มีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ในสิ้นปีงบประมาณ แล้วทางราชการเนี่ยมีความจำเป็นที่จะให้รับราชการต่อเพื่อปฏิบัติหน้าที่นะในทางวิชาการ หรือหน้าที่ที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวในตำแหน่งนั้นนะครับ ในประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญหรือระดับทรงคุณวุฒิเนี่ย หรือตำแหน่งประเภททั่วไปในระดับอาวุโสระดับทักษะพิเศษ ตรงนี้จะให้รับราชการต่อไปอีกไม่เกิน10 ปีก็ได้ ตามที่กำหนดไว้ในกฎกพ.แปลว่าเกษียณอายุเนี่ยเมื่อ60แต่ถ้าคนคนนั้นมีความรู้ความสามารถนะ ก็สามารถต่อไปได้อีก10 ปีมาดูต่อฮะขั้นตอนการลาออก ขั้นตอนการลาออก ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดเนี่ย ประสงค์จะลาออกจากราชการครับ ให้ยื่นหนังสือครับขอลาออกต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปชั้นหนึ่งนะโดยยื่นล่วงหน้าก่อนวันขอลาออกไม่น้อยกว่า30 วัน ไม่น้อยกว่า30 วันสมมติยื่นหนังสือวันนี้ นักศึกษาต้องบวกไปอีก30 วันครับ นักศึกษาถึงจะออกได้นะครับแล้วการยื่นเนี่ย นักศึกษามีผู้บังคับบัญชาที่อยู่ เหนือนักศึกษาใช่ไหมครับคนหนึ่ง แต่การยื่นหนังสือนักศึกษาจะต้องยื่นให้กับหัวหน้าของหัวหน้านักศึกษาครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาครับซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุ แต่งตั้งตามมาตราไหนครับ57เป็นผู้พิจารณาก่อนวันขอลาออก นะในกรณีที่ผู้ประสงค์จะลาออกยื่นหนังสือขอออกล่วงหน้าน้อยกว่า30วัน นะและผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งตามมาตรา57เนี่ยเห็นว่ามีเหตุผลและก็ความจำเป็น จะอนุญาตให้ลาออกตามวันที่ขอก็ได้ แปลว่า30วันนี้ถ้าขอน้อยกว่า ถ้าผู้บังคับบัญชาดูแล้วมันมีเหตุนะก็ ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ30ก็ออกได้แต่ในกรณีที่ ผู้บังคับบัญชาเห็นว่าจำเป็นที่จะยับยั้งการลาออกก็สามารถทำได้ แต่เป็นการยับยั้งการลาออกเป็นเวลาไม่เกินกว่า90วันนับแต่วันที่ขอลาออก อย่างเช่นว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งมากเลยในการปฏิบัติหน้าที่ครับ ผมนะผู้บังคับบัญชาของคุณนะ เห็นว่า ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยยังเป็นประโยชน์แก่ราชการอย่างมากเลย เพราะฉะนั้น ผมให้ระยะเวลาคุณอีก90วันยับยั้งการลาออก นะให้คุณไปตัดสินใจดีๆอันนี้ทำได้นะครับทำได้ในกรณีที่ข้าราชการพลเรือนสามัญครับผู้ใดประสงค์จะลาออกจากราชการ เพื่อไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระครับ อย่างเช่น ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ตำแหน่งทางการเมืองครับ หรือตำแหน่งอื่นที่กพ.กำหนดเพื่อสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกรัฐสภาครับ จะไปเป็นสส จะไปเป็นสวเป็นสจสทเป็นอะไรก็ตามเป็นผู้ว่าราชการกทม.
ให้ยื่นหนังสือขอลาออกต่อผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ และให้การลาออกเนี่ยมีผลนับตั้งแต่วันที่ผู้นั้นขอลาออกอันนี้ต่างกันถ้าจะไป ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระหรือว่าตำแหน่งที่อาจารย์กล่าวไปเมื่อครู่นี้ทางการเมืองสสสวอะไรเงี้ย ยื่นปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ ต่างกันต่างกัน ดูต่อ การสั่งให้ออก การสั่งให้ออก การสั่งให้ออกเนี่ยผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 เนี่ย มีอำนาจสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1 ครับ เมื่อข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดเจ็บป่วยครับ ไม่สามารถปฏิบัติราชการของตนได้อย่างสม่ำเสมอ ก็สั่งให้เขาออกแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบำเหน็จบำนาญอยู่นะ 2 ครับ เมื่อข้าราชการพลเรือนครับ ไปปฏิบัติงานใดๆตามความประสงค์ของทางราชการ 3 เมื่อข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดขาดคุณสมบัติ ตามข้อที่ 36 ในระเบียบ 4 ครับเมื่อทางราชการเลิกหรือยุบหน่วยงานนะหรือตำแหน่งที่ข้าราชการพลเรือนสามัญปฏิบัติไปดำรงอยู่นะครับสำหรับผู้ที่ออกจากราชการในกรณีนี้ก็ให้ได้รับเงินชดเชยครับ 5 ครับ เมื่อข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดไม่สามารถปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพได้แล้วก็มีประสิทธิผลได้ ในระดับที่เป็นที่พึงพอใจก็สั่งให้ออกได้ 6 ครับ ข้าราชการหย่อนความสามารถครับก็ให้ออกได้ 7 ครับ ข้าราชการพลเรือนครับถูกสอบสวนกรณีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงครับ นะและแต่ผลสอบสวนเนี่ยไม่สามารถชี้ชัดไปได้ว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรงแต่ว่าผิดแหละ แต่ยังชี้ชัดไม่ได้ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะแต่ถ้าให้ทำงานอยู่ต่อไปก็มัวหมองครับเสื่อมเสียราชการอีกแบบนี้ก็สั่งให้ออกได้ นะ8ครับ ข้าราชการคนนั้นครับได้รับโทษจำคุกนะตามคำพิพากษาครับถึงที่สุดแล้ว ดูต่อครับ ข้าราชการครับที่ถูกให้ออกนะถูกสั่งให้ออกนะ เวลาเขาได้รับผลกระทบตรงนี้ฮะ เขามีเกราะป้องกันของเขาไหม คำตอบคือมีครับเขาต้องอุทธรณ์ครับ โดยการอุทธรณ์จะอุทธรณ์ไปที่กพคครับกพคเรียนมาแล้วครับย่อมาจากคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับ ที่อาจารย์ชอบพูดบ่อยๆว่าโจเรนเจอร์ นะ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมกพคจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาครับเมื่อพิจารณามีมติเป็นประการใดผลของมติคณะกรรมการพิจารณาระบบคุณธรรมหรือกพคเนี่ยเป็นที่สุดครับเป็นที่สุดแล้ว ก็จะแจ้งมตินี้ไปยังผู้อุทธรณ์ทันทีครับ นะฮะการอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม เป็นไปตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 ครับ ซึ่งได้กำหนดว่ากรณีที่จะอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมกพคเนี่ย บอกไว้ว่า นอกจากจะอุทธรณ์ กรณีที่ถูกสั่งลงโทษทางวินัย ไม่ว่าจะเป็นโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่ก็ตาม ก็ยังมีกรณีอื่นที่กำหนดให้ผู้ที่ได้รับคำสั่งสามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคได้อีก ซึ่งมีเขียนไว้ครับอยู่ในมาตรา 114 ครับในพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ โดยกำหนดไว้ว่าครับข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดถูกสั่งลงโทษนะฮะตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 ครับหรือถูกสั่งให้ออกนะฮะจากราชการตามมาตรา 110 นะครับ ถูกสั่งให้ออกจากราชการครับให้ข้าราชการพลเรือนผู้นั้นครับ มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ทราบหรือถือว่าทราบคำสั่ง นะฮะนี่คือการอุทธรณ์ การอุทธรณ์และก็การพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ให้เป็นที่สุดหมายความว่ามติของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมีความเห็นมีคำสั่งว่าอย่างไรนั่นคือจบสิ้นแล้วจะทำอะไรอีกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย จบแล้วนะสิ้นสุด ดูต่อครับ ระยะเวลาการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยเมื่อได้รับเรื่องการอุทธรณ์เข้ามานะจากข้าราชการคนที่ได้รับโทษนะถูกสั่งให้ออกนะครับต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จครับภายใน120วันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ครับ พูดง่ายก็คือ4เดือนนั่นแหละรีบพิจารณานะการดำเนินการตามคำวินิจฉัยของกพคครับ ของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับ เมื่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมพิจารณาแล้วก็ วินิจฉัยอุทธรณ์แล้วครับ ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจในการสั่งบรรจุนะครับตามมาตรา 57 จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยนั้นภายใน 30 วันนับแต่วันที่กพคหรือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมีคำวินิจฉัยครับ พอกพคมีคำวินิจฉัยปุ๊บ หัวหน้าครับ หรือผู้บังคับบัญชาที่ถูกระบุไว้ในมาตรา 57 ครับ ต้องปฏิบัติภายใน 30 วันครับในการดำเนินการให้เป็นไปตามผลของมติกพคอย่างเช่นอาจจะให้ออกอาจจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไปต้องรีบทำภายใน 30 วันครับ